สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาดูดวงกัน ว่า3 เดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับแต่ละราศี เริ่มกันเลย ราศีเมษก่อนเลย พลังของคุณกำลังพุ่งสูงสุด คุณจะรู้สึกว่าสามารถพิชิตโลกได้เลยละ แต่อย่าลืมจัดการกับความเครียดด้วยนะ พักผ่อนดูแลตัวเองบ้าง ราศีพฤษภ ช่วงนี้ความมั่นคงคือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณเลย คุณจะรู้สึกสบายใจกับกิจวัตรประจำวันและความมั่นคง การตัดสินใจด้านการเงินตอนนี้จะคุ้มค่ามากในอนาคต แค่อดทนหน่อยนะ ราศีเมถุน เตรียมตัวรับความตื่นเต้นได้เลย โอกาสใหม่ๆและการพบปะผู้คนกำลังจะเข้ามาหาคุณ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเถอะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นอย่าลังเลที่จะพูดออกมา ราศีกรกฎพอถึงเวลาที่ต้องโฟกัสที่บ้านและครอบครัวแล้วล่ะ คุณอาจจะรู้สึกอ่อนไหวง่ายหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะ ดูแลความสัมพันธ์ของคุณ และอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ ราศีสิงห์ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณกำลังเปล่งประกาย ใช้เวลานี้ทำตามสิ่งที่คุณหลงใหลเลย ช่วงนี้เหมาะมากสำหรับการแสดงออกถึงตัวตนของคุณ และอย่าลืมว่าความมั่นใจคือพลังวิเศษของคุณนะ ราศีกันย์ ทักษะการวิเคราะห์ของคุณเป็นที่ต้องการอย่างมาก คุณจะโดดเด่นทั้งในหน้าที่การงานและโปรเจกต์ส่วนตัว แต่อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะ ความสมดุลเป็นสิ่งสำคัญ ราศีตุลความสัมพันธ์กำลังโดดเด่นเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือมิตรภาพความสัมพันธ์ของคุณจะลึกซึ้งขึ้น ยอมรับการประนีประนอมและความกลมเกลียว ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สวยงามสำหรับความรักเลย ราศีพิจิก การเปลี่ยนแปลงกำลังรออยู่ คุณกำลังจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง แต่มันจะทำให้คุณดีขึ้นนะ เชื่อมั่นในกระบวนการนี้และยอมรับความเข้มแข็งภายในของคุณ ราศีธนู การผจญภัยรอคุณอยู่ เดินทางเรียนรู้สิ่งใหม่ไป และขยายขอบเขตของคุณ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการเติบโตและการสำรวจ ทำตามความอยากรู้อยากเห็นของคุณสิ ราศีมังกรมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายระยะยาวของคุณเลย การทำงานหนักของคุณกำลังจะได้ผลตอบแทนแล้วนะ มีวินัยและเดินหน้าต่อไป ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมราศีกุม นวัตกรรมคือทีมของคุณเลยล่ะ คุณจะเต็มไปด้วยไอเดียสดใหม่และมุมมองใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะคิดนอกกรอบความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะนำไปสู่ความก้าวหน้าและราศีสุดท้าย ราศีมีน สัญชาตญาณของคุณกำลังแรงขึ้นฟังเสียงภายในของคุณ และเชื่อสัญชาตญาณช่วงนี้ เหมาะมากสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณและการไต่ตอง นั่นแหละ คือคำทำนายราศีสำหรับ3 เดือนสุดท้ายของปี อย่าลืมว่าดวงดาวสามารถชี้แนะคุณได้ แต่คุณต่างหากที่เป็นคนตัดสินใจ คิดบวกและยอมรับสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณนะ ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกทางโหราศาสตร์เพิ่มเติมนะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า